สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะป้าโอ้ทจะมาเล่าให้ทุกๆคนที่ ชื่นชอบนะคะ ในการที่ป้าโอ้ทเนี่ยใส่ รูปภาพใส่วิดีโอด้านหลังตัวป้าโอ้ทเองตอนที่ป้าโอ้ทกำลังพูดเนี่ยนะ นั่นคือป้าโอ้ทใช้กรีนสกรีนนะคะ แล้วก็ใช้โปรแกรมในการตัดต่อ ซึ่ง ทำได้แค่เล็กน้อยนะ สิ่งที่เราจะต้องใช้นะคะ ก็คือโอ๊ตจะใช้กล้อง ตัวหนึ่งอัดวิดีโอ แล้วก็ใช้ไมโครโฟนในการอัดเสียง เพราะว่าระยะที่นั่งอยู่กับกล้องเนี่ยห่างนะคะ ห่างกล้องที่โบใช้อยู่นะคะ ที่มีอยู่ตอนนี้เลยเนี่ย ก็จะเป็น Canon EOS 80D นะคะ กับ Canon EOS M50 นะ กล้องทั้งสองตัวนี้เนี่ย เป็นกล้องที่มีจอแบบที่ปรับออกมาด้านข้าง แล้วก็หมุนให้เห็นตัวเองได้เพราะจะชอบดูตัวเองในกล้องว่าอยู่ในพื้นที่ตรงไหนบริเวณตรงไหนอย่างเงี้ย ไม่อยากให้หัวมันแหว่งหายไปนะคะ หรือขาหายอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนผ้าที่เป็นพื้นเขียวข้างหลังนี้นะคะโปจะใช้ผ้าที่มันปูถึงพื้นได้เลยอย่างที่คุณเห็นตอนนี้นะ เพราะว่าเวลาที่เราเอาไปตัดออกนะคะ เวลาที่เราเอาไปตัดนั่นคือ เราจะตัดเฉพาะบริเวณที่เป็นสีเขียวทั้งหมด ถ้าเราไม่ตัดเนี่ย มันก็จะเห็นบริเวณพื้นที่ตรงนี้ต้นไม้อย่างนี้เลยด้วยนะ ทีนี้ถ้าเราตัดออกเนี่ย ไอ้ตรงที่มันเป็นต้นไม้มันก็จะหายไปด้วยไง มันก็จะเหลือแต่เขียวๆ แล้วเวลาเราเอาภาพมาใส่มันก็จะเป็นบริเวณยาวตามที่คุณเห็นเนี่ยนะคะ ส่วนผ้าที่ไม่คลุมถึงพื้นเนี่ย ก็จะเกิดปัญหาว่า ไอ้ส่วนที่มันไม่มีสีเขียวคลุมมันก็ตัดไม่ได้ มันก็จะเห็นเป็นพื้นหญ้าพื้นดินโป๊ตเคยมีทำตอนที่โป๊ตยังใช้ผ้าผืนสั้นนะ นั่นแหละนะคะ แล้วพอ ตอนอัดเนี่ยโป๊ตก็จะใช้แนว landscape ก็คือแนวขวาง แล้วก็แนวตั้งก็คือแนว portrait นะคะ ก็แล้วแต่ว่าวันไหนอยากใช้อะไรแล้วแต่อารมณ์เลยนะคะ เวลาเอาไปลงในวิดีโอเนี่ย โดยทั่วไปแล้วแนว portrait ก็คือแนวตั้งเนี่ย ถ้าเกิดว่าภาพเขาไม่กลับภาพเขาลงเป็น landscape ให้ เราต้องกลับภาพก่อนนะพอกลับภาพเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ตัดกรอบเอาเฉพาะบริเวณที่เราตัวเราแล้วก็พื้นที่สีเขียวให้มันอยู่นะคะ อย่างเช่นถ้าเรามีบริเวณตรงนี้ตัดไม่หมดอย่างเงี้ย เวลาเราเอาพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยไปทำตัดพื้นหลังออกเนี่ย ภาพที่มันใส่อ่ะมันก็จะติดไอ้ตรงที่มันตัดไม่ออกด้วยนะคะ แล้วโปรแกรมที่โบ๊ทใช้ก็คือ Movavi อันนี้โบ๊ทซื้อมานะโบ๊ทจำราคาไม่ได้แล้วนะคะ เป็นโปรแกรมที่ใช้ง่ายสำหรับโบ๊ทมันเป็นโปรแกรมสำเร็จรูปนะคะ ก็จะเข้าไปที่โหมด chroma key นะคะ ในส่วนของโปรแกรมอื่นๆเนี่ยก็ต้องไปดูว่า คนที่เขามีทำวิดีโอสอนไว้หรือในเว็บของโปรแกรมนั้นเองเขามีวิธีการทำตัดฉากพื้นหลังยังไง ก็ตามนั้นโบ๊ทก็ไปดูมาเหมือนกันโบ๊ทก็ดูโปรแกรม Movavi มีคนที่เขาทำใน YouTube สอนเอาไว้ แล้วก็ไปดูในเว็บเองนะคะโบ๊ทก็จะเอามาถ้าเป็น อย่างที่บอกไปถ้ามันเป็น landscape โบ๊ทก็ต้องมา กลับด้านก่อน แล้วก็ทั้ง 2 อันทั้ง landscape และ portrait ป้าโอ๊ตไม่ใช่ landscape กลับด้าน portrait กลับด้าน แล้วก็ทั้งพอจะกลับด้านเป็นแนวที่เรานั่งอย่างนี้แล้วไม่ใช่แนวตะแคงแล้วเนี้ยโบ๊ทก็จะมา crop ทั้ง 2 อันเลยนะ ก็คือ crop พอ crop เสร็จได้บริเวณที่ต้องการแล้วเนี่ยโบ๊ทก็จะมาดูใน chroma key แล้วก็ขยับ ไอ้ที่มันมีฟังก์ชันให้ขยับนะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโบ๊ทก็จะปรับไอ้ตัวแรกตัวเดียวนะคะ ปรับจนกว่าพื้นสีเขียวมันจะหายไปโบ๊ทเคยใส่รองเท้าสีเหลืองอะรองเท้าสีเหลืองกลายเป็นรองเท้าสีดำด้วยนะ เสื้อผ้าก็มีผลนะ ถ้าเสื้อผ้ามีสีเขียวเนี่ย สีเขียวของเสื้อผ้าเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำนะ เพราะฉะนั้นอย่าใส่เสื้อผ้าสีเขียวตอนที่เราทำ green screen นะคะทุกคน ไม่งั้นแล้วก็จะมีผลกับเสื้อผ้านะโบ๊ทก็จะขยับจนกว่าโบ๊ทจะพอใจว่ามัน หายไปหมดเลยนะ แต่ว่า โปรแกรมโบ๊ทเนี่ยมันอาจจะทำได้เนียนกว่านี้ แต่โบ๊ททำไม่เป็นโบ๊ททำเป็นแค่นี้ก็ได้นะโบ๊ทก็จะทำแค่ที่โบ๊ทพอใจอะ สังเกตดูว่าเวลา คนที่เขาทำหนังทำภาพยนตร์อะในสตูดิโอโบ๊ทเคยเห็นในรายการเบื้องหลังอะนะสตูดิโอเขาอะจะเป็นพื้นเขียวทั้งห้องเลยไงแล้วเขาก็ถ่ายแค่มีนักแสดงทำอะไรไปแล้วเวลาเขามาให้เราดูอะเขาก็จะใส่ฉากกับนักแสดงด้วยกันนั่นแหละค่ะคือ green screen นะคะ แต่ว่าเขาก็จะใช้โปรแกรมอะไรที่มันล้ำกว่าโบ๊ทหลายเท่าโบ๊ทคือเป็นแค่ ใช้ หัดทำแล้วก็มาให้คุณดูสนุกสนุกสวยๆงามๆก็โอเคสำหรับป้าโอ๊ตแล้วนะอ่ะพอ ตัด chroma key ได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ไปหาภาพหรือหาวิดีโอที่เราต้องการจะใส่อะเอามาใส่ในโปรแกรมก็ซ้อนเป็น layer นะคะ layer ที่อยู่ข้างล่าง คือมันจะถูกอยู่ข้างล่าง layer ที่อยู่ข้างบนคือมันจะทับข้างบน ถ้าเราใส่ซ้อนกันไอ้ layer ข้างล่างเราก็จะมองไม่เห็นนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการขยับที่หน้าจอของเรานะ คือตรงนี้ก็ต้องมีทักษะในการใช้โปรแกรมนั้นๆของแต่ละคนนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่โบ๊ททำนะ รวมไปถึงเสียงโบ๊ทก็จะใส่ซ้อน layer มี layer เสียงอยู่ข้างล่าง เสียงสามารถที่จะ อัดอย่างนี้ที่โบ๊ททำเนี่ยโบ๊ทก็ layer เสียงไปซ้อนกับเสียงในวิดีโอ แล้วพอได้ตรงกันแล้วเนี่ยโบ๊ทก็จะตัดเสียงวิดีโอออก เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดออกเสียงมันก็จะก้องๆสะท้อนกันอยู่นะ มันฟังดูแล้วมันก็จะไม่เพราะ เพราะ ระบบเสียงของกล้องอย่างกล้องของโบ๊ทเนี่ยมันจับเสียงแวดล้อมอย่างณตอนนี้ลมพัดแรงมาก เพราะว่าฝนตกปล่อยๆนะ จะได้ยินเสียงลมกระพืออยู่ตลอดเวลา แต่พอโบ๊ทตัดเสียงออกปุ๊บ จะไม่มีเสียงลม เพราะว่าไมค์ตัวนี้ของโบ๊ทเนี่ยเป็นไมค์ที่ถูกมากๆเลยนะ 10 กว่าเหรียญเอง เขาสามารถที่จะตัดเสียงรอบข้างได้ดีพอสมควรเลยนะ อย่างที่คุณได้ยินอยู่เนี่ยแหละนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยโบ๊ทก็มีผลงานภาพมาให้ทุกคนได้ดูได้เห็นที่ทุกคนได้ดูนี่แหละ ก็ตามนี้นะคะ ส่วนใครที่มีโปรแกรมอื่นๆ แล้วอยากทำอย่าลืมนะ คุณต้องไปหาดูว่าไอโปรแกรมที่ฉันใช้เนี่ย มีใครเขาสอนเอาไว้ไหมว่ามันใช้ตัดเอาสกรีนฉากหลังเนี่ยออกได้ยังไง กรีนสกรีนเนี่ยนะคะ ตอนที่โบ๊ทเรียนหนังสือโบ๊ทเรียนที่เนี่ยที่อเมริกาเรียนเกี่ยวกับถ่ายรูปโบ๊ทก็มีชุดสตูดิโอเป็นชุดไฟซื้อไฟมาลองใช้ไง แล้วก็ได้ฉากหลังมาแบบนี้ 3 สีมีสีขาวสีดำสีเขียว เป็นผ้าอย่างดีเลยมันๆเขาเรียกผ้า มัสลิน แต่โบ๊ทใช้ไม่เป็นตอนนั้นไม่คิดอยากจะใช้ก็เลย พอเรียนจบก็ขายชุดไฟสตูดิโอขายไปหมดเลย เพราะว่าบ้านโบ๊ทอะแค่โบ๊ทไม่มีสถานที่ที่จะทำสตูดิโอในบ้านไง ก็เลยต้องรออากาศดีๆ ก็จะมานั่งข้างนอกที่ทุกคนเห็นต้นวิดีโอนะคะ แต่พอโบ๊ทตัดเติดไปแล้วเงี้ยคุณก็ไม่เห็นแล้วว่าเบื้องหลังมันเป็นยังไงไงตามเบื้องหน้านะ แต่วันนี้คุณจะได้เห็นว่าโบ๊ททำอะไรยังไงนะ ก็คือแบบนี้แหละ แต่ถ้าใครที่มีพื้นที่ในบ้านเนี่ย คุณตั้งเป็นสตูดิโอไว้เลย มันก็ดีนะ แต่ว่าคุณต้องใช้ไฟใช้แสงช่วยด้วยนะ เพราะเวลาเราอยู่ในบ้านเนี้ยหลาย ๆ ที่เนี่ยแสงมันไม่พอไง แสงนี่ก็สำคัญนะคะ เอาละค่ะ หวังว่าคุณจะพอจะเห็นภาพนะว่าป้าโอ๊ตทำวิดีโอของโบ๊ทยังไงที่มีเอาใส่ภาพใส่วิดีโอ background ได้ด้วยนะ นี่ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับทุกคนที่นึกไม่ออกเลยว่าเอ๊ะสิ่งนี้ทำยังไงนะ แล้วก็ไอ้ฉากสีเขียวเนี่ยนะ มีขายเยอะแยะมากมาย มีทั้งเป็นแบบมีขาตั้งด้วยใช้ง่ายดึงออกมาอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่งบประมาณของแต่ละคนนะคะเพราะเคยคิดจะซื้อเหมือนกันนะ มันเป็นฉากแล้วตั้งแต่ว่ามันไม่ยาวถึงพื้นไงเพราะก็เลยเปลี่ยนใจใช้แบบนี้ดีกว่า สนุกกว่าเยอะไงนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาฟังแล้วก็ ถ้าใครทดลองใช้ทำแล้วเป็นยังไงอะไรก็แวะมาบอกเอาลิงก์มาฝากไว้ก็ได้เพราะจะไปเยี่ยมชมดูในผลงานของคุณนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บาย